ออกเดินทาง
สวัสดีเพื่อนๆทุกคนครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่channel ออกเดินทาง ออกเดินทาง EP นี้จะพาเพื่อนๆไปเที่ยวเชียงคานครับ
เริ่มต้นการเดินทางที่สนามบินเลย จากนั้นกระโดดขึ้นรถสองแถวสีน้ำเงิน เพื่อไปที่บขส.จังหวัดเลย และสุดท้ายต่อรถสองแถวคันใหญ่ไปที่เชียงคานกันครับ มาถึงเชียงคานแล้ว แม่น้ำที่เห็นตรงหน้าคือแม่น้ำโขง ส่วนฝั่งตรงข้ามนั่นคือประเทศลาวครับ กิจกรรมที่จะต้องทำเมื่อมาถึงเชียงคาน นั่นก็คือการปั่นจักรยานริมแม่น้ำโขง ปั่นไปเรื่อยๆ ชิลๆ มีระยะทางมากกว่า 5 กิโลเมตร ชมทิวทัศน์ ความสวยงามของแม่น้ำโขงกันครับ กิจกรรมถัดมา นั่นก็คือไหว้พระทำบุญ โดยเริ่มตั้งแต่เช้า ตื่นขึ้นมา 6 โมงเช้า เพื่อมาตักบาตรข้าวเหนียว เสริมบุญบารมีกันครับ ตามด้วยไหว้พระวัดท่าคก เป็นวัดเก่า ตั้งอยู่ริมแม่น้ำโขง ตั้งมาตั้งแต่ปี พ.ศ. 2395 หรือมีอายุประมาณ 170 ปีครับ และวัดที่จะพลาดไม่ได้เลย คือวัดศรีคุณเมือง เพราะเป็นวัดเก่าแก่ที่สุด ตั้งมาตั้งแต่ปี พ.ศ. 2199 หรือมีอายุประมาณ 364 ปีครับ กิจกรรมตอนเช้าอีกอย่างที่ไม่ควรพลาด นั่นก็คือขึ้นภูทอก ชมทะเลหมอก ทะเลหมอกที่นี่มีความสวยงามไม่แพ้ที่อื่นเลยครับ
เราหมุนที่แสงได้ ตอนนี้นะครับก็อยู่ที่ถนนคนเดินเชียงคานแล้วนะครับ เดี๋ยว จะเดิน ไปเรื่อยๆนะครับ ไปหาของอร่อยๆกินดีกว่าครับ
มาถึงช่วงเวลาของการรีวิวร้านกาแฟ Specialty Coffee
ตอนนี้นะครับก็อยู่ที่ร้านกาแฟ X1 CAFE แล้วนะครับ ก็ เดี๋ยวจะมา test กาแฟกันนะครับ โดยเมนูที่สั่งไปนะครับ ก็จะเป็นคาปูชิโน่ร้อนนะครับ เป็นตัวนี้ นะครับคาปูชิโน่ร้อน แล้วก็อีกตัวหนึ่งนะครับ เป็นลาเต้ร้อน ตัวนี้ครับ เดี๋ยวจะมา ชิมรสชาติของกาแฟกันนะครับ คาปูชิโน่ร้อนครับ เดี๋ยวขอ test ลาเต้ร้อนก่อนนะครับ กาแฟที่นี่ดีมากครับ เป็นกาแฟคั่ว กลางกึ่งไปทางคั่วเข้มนะครับ แต่ว่า taste ของกาแฟนะครับ เจ้าของร้าน confirm ว่า ไม่มีรสขมแน่นอน ซึ่ง taste แล้วนะครับ ก็ไม่ขมครับผม แต่ว่าจะมีกลิ่นของการ burn ของกาแฟนะครับ แต่ว่ารสชาติดีครับ ชอบ ให้ 10 เต็มครับ ไม่หักเลย
ต่อด้วยการกินของอร่อยๆครับ สำหรับการมาเชียงคานครั้งนี้ สิ่งที่พลาดไม่ได้เลย ต้องมาชิม ข้าวปุ้นน้ำแจ่ว ร้านป้าบัวหวานครับ
ตอนนี้ก็อยู่ที่ร้านป้าบัวหวานนะครับ จะมากินข้าวปุ้นน้ำแถวนะครับ นี่เลย เดี๋ยวมาชิมรสชาติกันนะครับว่ารสชาติจะเป็นยังไงนะครับ ก็เส้นนะครับจะเป็นเส้นขนมจีนนะครับ แล้วก็ส่วนน้ำซุปเนี่ย จะเป็นออกรสชาติ ก๋วยเตี๋ยวนะครับ แล้วก็ใส่เครื่องในนะครับแบบนี้ อร่อยครับ
และร้านกาแฟ WITH A VIEW ร้านกาแฟที่ไม่ได้มีแค่รสชาติ แต่ด้วยวิวของร้านที่สามารถนั่งชิลชมแม่น้ำโขง ทำให้เพื่อนๆไม่ควรพลาดร้านนี้ครับ
ตอนนี้นะครับก็อยู่กันที่ร้านกาแฟ WITH A VIEW แล้วนะครับ ก็เดี๋ยวจะมาเทสกาแฟนะครับ ก็เมนูที่สั่งไปนะครับเป็นคาปูชิโน่ร้อนนะครับ แล้วก็เป็นลาเต้ร้อนนะครับ แล้วก็มีของหวานมาด้วยนะครับ เป็น เค้กมะตูมนะครับ เดี๋ยวมาชิมรสชาติกันเลยครับ เริ่มที่ลาเต้ร้อนก่อนนะครับ รสชาติออกไปทางเบิร์นครับ แต่ว่า ไม่ขม ขมนิดหน่อย ขมนิดหน่อย แต่ว่า ไม่ได้ขมมากนะครับ ส่วนคาปูชิโน่ คาปูชิโน่จะออกรสขมมากกว่านะครับ เพราะฉะนั้นคนที่ชอบกินกาแฟ กับนมที่ไม่ใส่น้ำตาลนะครับ ผมไม่แนะนำเลยนะครับ แต่ว่า ถ้าเป็นคนที่ชอบนะครับ กินลาเต้คาปูชิโน่ที่ออกรสหวานๆหน่อยนะครับ ก็ ใส่น้ำตาลลงไปนะครับ จะได้รสชาติที่ดีมากเลยครับ แล้วก็เดี๋ยวมาชิมเค้กมะตูมกันครับ สำหรับ texture ของเค้กนะครับ จะคล้ายๆกับ เค้กไข่นะครับ แล้วก็มีการใส่มะตูมลงไปนะครับ อร่อยครับ ชอบ
สุดท้ายเป็นที่พักของทริปเชียงคาน 3 วัน 2 คืน เราพักกันที่บ้านกอแก้วครับ
สำหรับทริปเที่ยวเชียงคานของเราครั้งนี้นะครับ เราพักกันที่บ้านกอแก้วครับผมสำหรับใครที่สนใจอยากมาพักที่นี่นะครับ สามารถติดต่อตามเบอร์โทรตรงนี้เลยนะครับ ส่วนเรื่องของราคาแล้วก็รายละเอียดนะครับ ก็สามารถถามที่เบอร์โทรเบอร์นี้ได้เลยนะครับ จบกันไปแล้วนะครับสำหรับทริปเชียงคาน ฝากเพื่อนๆติดตาม Channel ออกเดินทาง ทั้งทาง Facebook และ YouTube ด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่ทริปหน้าครับ สวัสดีครับ